สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังฝรั่งมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า News of the World สู่เส้นทางกลับบ้าน เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบ สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ทอม แฮงค์ รับบทกัปตันคิด และเอเลนา เซนเกล รับบทโจฮันนา สำหรับในเรื่องนะครับ กัปตันคิดทำงานเป็นนักอ่านหนังสือพิมพ์ตามเมืองต่างๆ โดยเขาจะอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วเดินทางไปยังเมืองต่างๆ เพื่ออ่านข่าวสารให้ชาวบ้านฟังเพื่อแลกเงิน ในคืนนี้เองก็เช่นกัน กัปตันคิดอ่านหนังสือพิมพ์ทำให้ชาวบ้านได้รับรู้ข่าวสารบ้านเมือง เช้ารุ่งขึ้น กัปตันคิดเดินทางไปยังเมืองอื่นต่อไป ระหว่างทาง เขาพบว่ามีอะไรแปลกๆในป่า คิดจึงเดินเข้าไปสำรวจ พบกับเกวียนพลิกคว่ำอยู่ และมีคนผิวสีถูกแขวนคอ โดยมีป้ายเขียนว่า เมืองนี้เป็นของคนผิวขาว ทำให้คิดตกใจมาก ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงบางอย่าง เมื่อมองไปทางที่มาของเสียง เขาพบกับเด็กสาวคนหนึ่งกำลังวิ่งหนี เขาวิ่งตามไป และจับตัวเด็กหญิงได้สำเร็จ เมื่อเขาลองคุยดู กลับพบว่าเด็กหญิงพูดภาษาอินเดียนแดง คิดจึงนำตัวเด็กสาวกลับมากับเขาด้วย คิดเริ่มสำรวจเกวียนที่พลิกคว่ำเพื่อเจอเบาะแสอะไร เขาพบว่ามีจดหมายเขียนโดยโจฮันนา ไลออนเบอร์เกอร์ เขาจึงเรียกเด็กหญิงคนนี้ว่าโจฮันนา เขาจึงบอกว่าเขาจะนำเธอกลับบ้านเอง ทั้งสองจึงเดินทางไปด้วยกัน ทั้งสองเดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่ง คิดเดินทางไปพบกับผู้กองที่นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะ คิดถามว่าเขาพบเด็กอินเดียนแดงหลงทาง นายหน้าอินเดียนแดงจะมาเมื่อไหร่ ผู้กองตอบว่ากว่านายหน้าอินเดียนแดงจะมาที่นี่ก็อีกสามเดือน หรือนายจะไปส่งเด็กสาวเองก็ได้ คิดจึงเดินออกไป เขาได้นำตัวเด็กสาวไปพบกับคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่สอนเด็กเต้น สามีจึงกล่าวต้อนรับคิดเป็นอย่างดี คิดจึงบอกว่าเขาขอฝากเด็กคนนี้ได้ไหม อีกสามเดือนนำไปให้นายหน้าชาวอินเดียนแดง สามีและภรรยาจึงรับตัวโจฮันน่ามาดูแล โดยคืนนั้นเอง คิดทำงานอ่านหนังสือพิมพ์ตามปกติ เมื่อทำงานเสร็จ สามีรีบวิ่งมาตามคิด และบอกว่าโจฮันน่าหายไป คิดและสามีภรรยาจึงรีบออกตามหาโจฮันน่าทั้งคืน จนคิดพบกับโจฮันน่า ซึ่งเธอกำลังเรียกขบวนชาวอินเดียนแดงจากอีกฟากของแม่น้ำ แต่ไม่มีใครได้ยิน เพราะฝนตกหนักมาก คิดจึงรีบคว้าตัวฮันน่าไว้ เพราะกลัวเธอตกแม่น้ำไป เช้าวันต่อมา คิดจึงนำตัวโจฮันน่าไปด้วย เพราะเขากลัวว่าเธอจะหนีไปอีก ทั้งสองเดินทางไปยังเมืองต่อไป ระหว่างทาง ทั้งสองได้นั่งพูดคุยกัน โจฮันน่าหยิบกาแฟขึ้นมา คิดบอกว่า สิ่งนี้เรียกว่ากาแฟ โจฮันน่าลองกินดู เธอรีบคายทิ้งทันที เธอจึงหยิบกล่องต่อไป คิดบอกว่าเขาเรียกว่าน้ำตาล โจฮันน่าลองกินดู และกินไม่ยอมหยุด จนคิดบอกให้หยุดกินได้แล้ว เธอจึงหยิบของชิ้นต่อไป เป็นรูปหญิงสาวคนหนึ่ง คิดจึงบอกว่ารูปภรรยาเขาเอง หลังจากนั้นทั้งคู่จึงแยกย้ายกันนอน วันต่อมาทั้งสองเดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่ง คิดนำโจฮันน่าไปพบกับหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอเป็นเจ้าของโรงแรม เจ้าของโรงแรมจึงหาห้องให้ทั้งสองนอน ระหว่างที่นั่งทานข้าวกันนั้น เจ้าของโรงแรมที่สามารถพูดภาษาอินเดียนแดงได้ เธอจึงถามที่มาที่ไปของโจฮันน่า โจฮันน่าจึงบอกว่า เธอไม่ได้ชื่อว่าโจฮันน่า ส่วนพ่อแม่ของเธอถูกฆ่าตายไปแล้ว เธอไม่มีบ้านอยู่ เจ้าของโรงแรมจึงบอกสิ่งที่ฟังมาทั้งหมดให้แก่คิดฟัง คิดจึงบอกว่า เขาจะเรียกเด็กหญิงคนนี้ว่าโจฮันน่านี่แหละ ในคืนนั้นเอง คิดออกไปทำงานอ่านหนังสือพิมพ์ตามปกติ โดยระหว่างที่เดินทางกลับ มีชายสามคนนำโดย อัลมา เข้ามาแนะนำตัว และจะขอซื้อตัวเด็กหญิง คิดไม่ยอมขายให้ ทำให้ทั้งสองเกือบลงไม้ลงมือกัน จนทหารเข้ามาเห็น แล้วห้ามทั้งคู่ ทหารจึงจับตัวอัลมาและพวกไป คิดและโจฮันนาจึงรีบหนีออกจากเมือง ทั้งสองรีบควบม้าหนี แต่อัลมาและพวกเสร็จธุระกับพวกทหาร แล้วรีบตามมาติดๆ คิดเห็นท่าไม่ดี จึงจูงเกวียนม้า และพาโจฮันนาเดินไปทางยอดเขา เพื่อหามุมยิง อัลมาและพวกเห็นดังนั้น จึงไล่ตามมาติดๆ เมื่อทั้งสองฝ่ายเกิดการประจันหน้ากัน จึงเกิดการยิงต่อสู้ คิดสามารถฆ่าพวกอัลมาไปได้หนึ่งคน จนกระสุนปืนเขาหมด เหลือแค่ปืนยาวสำหรับยิงนกเท่านั้น โจฮันนาคิดอะไรออก รีบไปหยิบกระป๋องใส่เศษเหรียญมา แล้วนำเศษเหรียญบรรจุในกระสุนปืน ทำให้สามารถใช้กระสุนนี้ยิงคนได้ คิดจึงบอกอัลมาว่าเขายอมแพ้แล้ว ให้ออกมาต่อรองกัน อัลมาจึงใช้ลูกน้องออกไปก่อน เมื่อสบโอกาส คิดจึงยิงลูกน้องอัลมาตายในที่สุด คิดนำโจฮันนาหนีไปในหุบเขา จนคิดโยนหินเพื่อล่ออัลมาให้ออกมาพื้นที่เป้าหมาย เขาจึงยิงอัลมาตายในที่สุดเช่นกัน หลังจากเหตุการณ์เรียบร้อย ทั้งคู่จึงเดินทางไปต่อ จนไปเจอกับกลุ่มชายฉกรรจ์เข้า ซึ่งหัวหน้ากลุ่มชื่อว่า ฟาลี ฟาลีถามว่า คิดทำงานอะไร คิดจึงตอบว่า เขาเดินทางอ่านหนังสือพิมพ์ไปตามเมืองต่างๆ เพื่อแลกกับเศษเงิน ฟาลีจึงให้ติดตามเขามา ให้ไปอ่านหนังสือพิมพ์ให้ชาวบ้านฟัง เมื่อคิดและโจฮันนาเดินทางเข้าไปในป่า พบว่าฟาลีเป็นเจ้าของโรงฆ่าสัตว์และฟอกหนัง ระหว่างที่รอถึงเวลาพลบค่ำ คิดได้รู้จักกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อ จอห์น จอห์นเล่าให้ฟังว่าเขาทำงานกับฟาลีมาสักพักแล้ว คิดได้ถามถึงทอมมี่ ซึ่งเป็นคนที่เขารู้จัก จอห์นจึงบอกว่า ทอมมี่ถูกฆ่าตายไปแล้ว เพราะปากมากเกินไป ในคืนนั้นเอง คิดเริ่มอ่านหนังสือพิมพ์ให้เหล่าคนงานของฟาลีฟัง แต่หนังสือพิมพ์ที่เขาได้รับนั้น เป็นหนังสือพิมพ์ที่ฟาลีพิมพ์ขึ้นมาเพื่อเชิดชูตัวเอง คิดจึงไม่อยากอ่าน และบอกผู้คนว่าเขามีเรื่องน่าสนใจมาอ่านให้ฟัง คิดจึงอ่านให้ฟังว่าที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ชาวบ้านตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อทำงานในเหมืองหิน เพื่อให้คนบางกลุ่มสุขสบาย จนมีวันหนึ่ง เหมืองถ่านหินเกิดไฟไหม้ ทำให้มีคนตายไปหลายสิบคน หลังจากนั้น คนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ออกมาขับไล่พวกคนที่อยู่สุขสบาย เพราะเป็นการเอาเปรียบพวกตน เมื่อฟาลีฟังถึงตอนนั้น เขาสั่งให้ลูกน้องไปจับตัวคิดลงมา แต่ชาวบ้านช่วยกันขวางไว้ คิดจึงรีบจับมือโจฮันน่าแล้วพาเธอหนีไป แต่ทั้งสองต้องมาเจอกับฟาลีและลูกน้องที่ดักรอพวกเขาอยู่แล้ว ฟาลีบอกให้คิดอ่านหนังสือตามที่เขาสั่ง แต่คิดไม่ยอมทำตาม ฟาลีจึงจ่อปืนไปที่คิด แล้วจะยิง ทันใดนั้น โจฮันน่าลั่นไกยิงไปที่ฟาลี จนฟาลีตายในที่สุด ลูกน้องฟาลีหันปืนจะไปยิงโจฮันน่า ทันใดนั้น จอนยิงปืนใส่ลูกน้องฟาลี ตายไปเช่นกัน คิด โจฮันน่า และจอนจึงขับเกวียนหนีออกจากเมืองไป ซึ่งระหว่างทางถึงทางแยกไปคนละเมือง คิดจอดเกวียนเพื่อให้จอนลงตรงนี้ แต่จอนบอกว่าเขาไปกับพวกคิดได้นะ แต่คิดแนะนำว่าให้จอนค้นหาเส้นทางของตนเอง จอนจึงเดินจากไป คิดและโจฮันน่าจึงเดินทางไปต่อ จนล้อเกวียนเริ่มมีปัญหา คิดจึงลงไปซ่อม โจฮันน่าจึงเดินไปทางถนนเส้นเล็กๆ เมื่อคิดซ่อมล้อเกวียนเสร็จ จึงเดินตามโจฮันน่าไป จนเขาพบกับบ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งโจฮันน่าหยิบตุ๊กตาออกมา คิดจึงบอกว่าพ่อแม่เธอตายแล้ว เขาจะหาครอบครัวให้ใหม่ ทั้งสองจึงเดินทางไปต่อ จนเส้นทางเริ่มแย่ลงมาก และเป็นทางลาดลงไป ทำให้ล้อเกวียนหัก คิดและโจฮันน่าจึงรีบกระโดดลงจากเกวียน รอดตายได้ในที่สุด ทั้งสองเดินเท้าไปเรื่อยๆ แต่โจฮันน่าร่างกายอ่อนแอลงไปมาก จนคิดต้องเข้าไปอุ้ม ทั้งสองยังคงเดินทางต่อไป จนคิดได้ยินเสียงม้าจำนวนมาก เมื่อคิดเดินขึ้นไปบนเนิน พบว่าเป็นพายุทะเลทราย เขาจึงรีบวิ่งกลับมาหาโจฮันน่า เพราะกลัวว่าเธอจะโดนพายุพัดหายไป เมื่อพายุทะเลทรายสงบลง คิดพบว่าโจฮันน่าเดินไปหาขบวนชาวอินเดียนแดง เธอจึงจูงม้ามาตัวหนึ่ง ทั้งสองจึงเดินทางไปต่อ ทั้งสองเดินทางจนเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่ง คิดถามชาวบ้านแถวนั้นว่า บ้านไลออนเบอร์เกอร์อยู่ไหน ชาวบ้านจึงชี้ไปบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเมื่อไปถึงบ้านหลังดังกล่าว เขาได้พบกับคนนามสกุลนี้ ซึ่งเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง ทั้งหมดจึงนั่งคุยกัน ภรรยาจึงเล่าให้ฟังว่า โจฮันน่าเป็นชื่อของพี่สาวเธอเอง ซึ่งย้ายไปอยู่อีกหุบเขาหนึ่ง หลังจากนั้น ครอบครัวพี่สาวเธอถูกพวกอินเดียนแดงฆ่าตาย เด็กสาวคนนี้น่าจะเป็นหลานของเธอ และถูกเลี้ยงดูโดยชาวอินเดียนแดง สามีจึงถามคิดว่า คุณต้องการเงินหรืออาหารไหม เป็นค่านำหลานสาวมาส่งพวกเขา คิดจึงบอกว่าเขาไม่ต้องการอะไร สามีจึงบอกว่าพวกเราจะดูแลเธอเอง วางใจได้ คิดจึงบอกลาโจฮันนา แต่เธอก็ไม่รู้เรื่องอะไร คิดเดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่ง และเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ ไม่มีผู้คนอาศัย ซึ่งน่าจะเป็นบ้านที่เขาเคยอยู่กับภรรยา หลังจากนั้น เขาเดินทางไปพบกับเพื่อนที่สำนักงานแห่งหนึ่ง ทั้งสองจึงนั่งพูดคุยกัน เพื่อนคิดบอกว่า ภรรยาของคิดตายไปเพราะอหิวา พวกเขาเลยทำการฝังให้ คิดเศร้าใจและบอกว่า นี่ก็สี่ปีแล้ว ที่เขาต้องเจอกับสงครามในตอนนั้น เขาจึงคิดอะไรได้ คิดจึงเดินทางกลับไปหาโจฮันนา และคิดพบว่าโจฮันนาถูกมัดขาไว้ สามีภรรยาจึงบอกว่า โจฮันนาหนีพวกเขาไปบ่อย พวกเขาเลยต้องมัดไว้ คิดจึงเดินไปแก้มัดให้โจฮันนา และบอกเธอว่า เขาขอโทษที่เธอต้องมาเจอแบบนี้ เขาจึงนำโจฮันนาไปกับเขาด้วย หลังจากวันนั้น คิดจึงทำงานอ่านหนังสือพิมพ์ไปตามเมืองต่างๆ และแนะนำตัวเด็กหญิงชื่อว่า โจฮันนา คิด จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องทำได้น่าติดตามทั้งเรื่องเลยครับ ได้ผจญภัยไปตามเมืองต่างๆ และนักแสดงแสดงได้เหมือนจริงมากครับ ใบหน้านักแสดงสื่ออารมณ์ได้ดีมากๆ ใครชอบหนังดราม่าน้ำดี แนะนำครับ หนังดูสนุกมาก และน่าติดตามตลอดทั้งเรื่อง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ